เอาออกไปใช้แล้ว ตอนนี้แกเหลือเพียงแต่มีดหมอที่ทำจากตะแกรงเผาผี ช้องหมูป่า และงากำจัด พรานสิงห์เอาช้องหมูป่ากับงากำจัดขึ้นมาอาราธนาเข้าตัว เพื่อแก้อาถรรพ์และเสริมบารมีให้ตัวเองแคล้วคลาดจากภยันตราย ที่ผ่านมาแกปลอดภัยหลายต่อหลายครั้ง ก็เพราะของขลังเหล่านี้ แกเลยมีความเชื่อมั่นในพวกมันมาก เมื่อมีกำลังใจแล้ว พรานสิงห์ก็รีบนำมีดหมอขึ้นมาปลุก พอชักมีดออกจากฝัก ใบมีดก็สะท้อนแสงจันทร์จนเป็นสีเงินเรืองฤทธิ์ แกไม่รอช้า ตวัดมีดไปบนอากาศเต็มแรง แม้จะเหมือนตวัดมีดไปส่งๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ พวกผีแผดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วลงไปชักดิ้นชักงอ บางตัวก็หนีไปทันที พรานสิงห์หัวเราะเสียงดัง ราวกับคลุ้มคลั่งไปแล้ว แกตวัดมีดไปซ้ำๆ อีกหลายที จนพวกมันกระเจิงหนีไป เพราะอย่างนี้แกเลยยิ่งเชื่อมั่นว่าจะชนะ แต่เรื่องมันกลับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ ผีไพรตัวใหญ่อาศัยช่องว่างตะลุยเข้ามาอย่างมุ่งร้าย เสียงดังตึงสนั่นไพร เพราะพวกมันติดปราการที่มองไม่เห็น แต่พวกมันก็ยังพยายามวิ่งเข้าชนซ้ำๆ พรานสิงห์ร้องโหยหวนด้วยความตกใจกลัวสุดขีด กำลังใจที่ปลุกมาอย่างดีสลายไปทันที ร่างกายของแกถูกผีรุมจิกทึ้ง สร้างความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส แกคิดอย่างลนลานว่า ของแกขลังขนาดนี้ ทำไมถึงช่วยแกไม่ได้ ทั้งที่เคยช่วยได้มาตลอด แกทำผิดครูที่ตรงไหนกัน คิดจบ แกก็ต้องแผดเสียงร้องไม่เป็นภาษา